สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาพบระบบเทรดอีกระบบหนึ่งนะครับ ระบบเทรดนี้เนี่ยจะใช้ indicator อยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้ด้านบนเนี่ยก็คือตัว slope direction line นะครับ ตัว slope direction line มีค่าอะไรบ้างค่า 15 กับค่า 20 นะครับ อีกตัวหนึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นตัว 3 rule MACD นะครับ เป็นตัว MACD ที่มีการปรับปรุงมาใช้ในของ MT5 ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนาะเวลาเทรดเนี่ยก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆดูนะ ด้านบนเนี่ยก็อาศัยดูการตัดและการเปลี่ยนสีของเส้นนะครับตัว slope direction line ส่วนด้านล่างเนี่ยก็อาศัยดูการตัดแล้วเลข 3 เลข 1 เลข 2 พวกนี้มันจะบอก buy หรือ sell เดี๋ยวจะไปดูในคลิปนี้กันนะครับว่าเข้า buy เข้า sell กันยังไง ถ้ามือใหม่ไม่เป็นเลยลองทำตามนี้เลยนะครับก่อนอื่นขอเลือกคู่เงินก่อนนะครับ คู่เงินวันนี้เนี่ยจะใช้คู่เงินตัว GBP USD นะครับ ตัวนี้ GBP เนาะเกริ่นก่อนนิดนึงครับ ตัวนี้เนี่ยใช้กับตัว MT5 นะครับ MT5 เพราะว่า MT4 เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยว MT5 ก่อน indicator ตัวนี้นะน่าสนพอสมควร ได้มาก็ปรับแต่งทีนี้ลง indicator นะครับลง indicator ตัวแรกก็คือตัว slope direction line เนาะเดี๋ยวผมมีให้โหลดในด้านล่างนะครับตรง common input เนี่ยตั้งค่าตรง input period เนี่ยเป็น 15 นะครับตัวแรก ส่วน method อื่นๆก็คงเดิม ส่วน color เนี่ยผมขอเปลี่ยนระดับความกว้างเป็นระดับ 3 แล้วกัน y นะครับ กดโอเค อ่ะ ได้แล้ว ต่อมาตัวเดิม slope direction line นะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูกับสีขาวนะครับ ชมพูเนี่ย buy ขาวใน sell เปลี่ยนเส้นระดับ 3 นะครับ แล้วก็ค่า input ตรงเนี้ยค่า period ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 20 เมื่อกี้ 15 ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นค่า 20 แล้วกดโอเคนะครับ อ่ะ เราได้แล้ว ตัวต่อมาก็คือตัว 3 rule MACD นะครับ 3 rule MACD มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Minion 3 rule MACD pattern ตัวนี้นะครับ double click เลย พอ double click ขึ้นมา มันก็จะเป็น input common input color level พวกนี้นะครับ ตรง input นี่สำคัญนะครับ เพื่อนๆจะปรับตรงนี้ก็ได้ แต่ผมไม่ขอปรับนะครับ ตัวนี้ไม่ปรับจะใช้ค่าเดิม ส่วน color เนี่ยก็ใช้ค่าเดิมเนาะ ไม่ปรับอะไรเลยใช้เลย กดโอเค มันก็จะได้มาแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดตัวนี้ ทีนี้วิธีการเทรดทำยังไงเพื่อนๆดูนะ ดูด้านบนนะครับ ตัวเส้น TCCI เนี่ยเส้นสีน้ำเงินสีชมพูเนี่ยสองเส้นที่มันตัดกันสมมุตินะครับ ไม่สมมุติเอาจริงๆ ถ้ามันตัดกันอย่างเงี้ย แล้วก็แท่งเทียนยืนอยู่ด้านบน ให้เน้นอะไรครับเน้น buy เส้น 15 เส้นนี้นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยเส้น 15 ส่วนเส้นสีชมพูเนี่ยเส้น 20 slope direction line เนาะถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับเส้น 15 อยู่เหนือเส้น 20 คือเส้นสีชมพูให้เน้น buy แล้วก็โดยส่วนใหญ่แท่งเทียนเนี่ยจะอยู่เหนือเส้น 15 นะครับ อันนี้เน้น buy แต่ถ้ากลับกันนะครับ เส้น 15 อยู่ใต้เส้น 20 อันนี้ 15 เนาะในเส้น 20 เน้นอะไรครับ เน้น sell ก็ดูมันตัดกันแล้วก็ sell อย่างเงี้ยดูง่ายไหมครับ อันนี้เป็น slope direction line ส่วนด้านล่างดูนะครับ ด้านล่างเนี่ยอาศัยการตัดอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเส้นสีสัญญาณสีจุดตัดเนี่ยเป็นเส้นสัญญาณสีเหลืองจุดประๆเนี่ยนะครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นตัว MACD เส้นแรงนะครับ เส้นแรงของ MACD ทีนี้ไอ้เลขพวกนี้มันมายังไงนะครับไอ้เลข 3 เลข 1 เลข 2 1 ก็จะมีสีน้ำเงินสีฟ้ากับสีแดง 2 ก็มีสีฟ้ากับสีแดงนะให้ดูอย่างนี้นะครับ ดูตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ เลข 3 ตัวใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าขึ้นสีน้ำเงินเนี่ยให้รู้ว่าเป็น buy นะครับ มันจะคู่กับเลข 1 สีแดงหรือเลข 2 สีแดงจำไว้นะครับ buy เนี่ยเลข 3 จะขึ้นสีน้ำเงินคู่กับเลข 1 กับเลข 2 สีแดง 3 เป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นเลข 1 กับเลข 2 เนี่ยเป็นสีแดงถึงจะเทรด buy นะครับ ในทางกลับกันทีนี้นะครับ ในทางกลับกันก็เช่นเดียวกัน ถ้าเลข 3 ตัวใหญ่เป็นสีแดงเห็นไหมครับ เน้นเลยครับ sell มันจะคู่กับเลข 1 สีฟ้ากับเลข 2 สีฟ้าเห็นไหมครับ ไม่งงเนาะเลข 3 นะครับ สีฟ้ากับเลข 1 สีแดงเป็น buy เลข 3 สีแดงกับเลข 1 สีฟ้าเป็น sell เอาง่ายๆเนาะจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูการเทรดจะเทรดกันยังไงนะครับ ระบบการเทรดนี่ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ดูตรงจุดตัดจุดปะเลยแล้วกันตัวนี้เนาะถ้าสมมุติจะเข้าเทรด buy ตัวนี้ดูง่ายนะครับ ตัวนี้ดูง่ายเป็นพื้นๆเลยนะครับ เราดูด้านบนก่อน ด้านบนเนี่ยเส้น 15 เหนือเส้น 20ไหมตรงนี้ แล้วก็ตัดกันตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็แท่งเทียนก็ยืนอยู่เหนือทั้ง2เส้น เส้น 15 กับเส้น 20 เพราะนั้นถ้าจะเลือกจุดนี้ตัดจุดนี้ถ้าจะเข้าเนาะนะครับ เราเลือกได้แล้วจุดนี้เข้าในแท่งเทียนยืนอยู่เหนือทั้ง2เส้นก็คือแท่งไหนครับ ประมาณแท่งนี้เพราะ2แท่งนี้มันเป็นแท่งสีแดงนะครับ แล้วก็เวลาเลือกแท่งเพื่อนๆดูนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้ก็ได้มันเป็น ระนาบอยู่ ขอให้แท่งใดก็ตามที่มันเหนือเส้นสีเหลืองที่ผมตีไว้เนี่ยใช้ได้ เพราะนั้นเลือกแท่งนี้มันจะเห็นชัดเห็นไหมฮะ เพราะนั้นเราเลือกแท่งนี้เป็นแท่ง Setup นะครับ Stop Loss อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ทีนี้ได้ด้านบนแล้วมาดูด้านล่างด้านล่างเนี่ย นะครับมันตัดกันตรงนี้ใช่ไหมครับด้านบน ด้านล่างเนี่ย3กับ1 buy อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ buy ก็คือเลข3สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับเลข1สีแดง เพราะนั้น ถ้าเราจะ buy เนี่ยตรงไหนครับได้ตรงไหนตรงนี้ มันจะเห็นประมาณแท่งนี้ถ้ามันจะขึ้นเนาะมันจะไม่ขึ้นแท่งนี้มันจะขึ้นต่อเมื่อแท่งนี้มันจบแล้ว เราจะเห็นอยู่ประมาณแท่งนี้เห็นไหมฮะ ถ้าเราได้ก็คือเราจะได้ตรงนี้อยู่ประมาณแท่งนี้นะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเราได้แท่งนี้เป็นแท่ง setup ใช่ไหมครับแท่งนี้ เพราะนั้นก็ได้เช่นเดียวกันเพราะนั้น แท่งนี้เป็นแท่ง setup SL อยู่ตรงนี้ เข้าตามจุดนี้นะครับ พอไปเนี่ยทีนี้เวลาเราออกตรงไหนออกตรงที่ไหนครับ เส้น slope direction line มันตัดกันตรงนี้ก็ออกได้วิธีที่ 1 2 ราคาปิดของแท่งเทียนต่ำกว่า slope direction line 2เส้นก็คือตรงนี้หรือ 3 ออกตรงจุดตัดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมฮะก็คือประมาณแท่งนี้มันมีออกหลายแบบ หรือจะตีเส้น trend line อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ามันทะลุออกมาตรงนี้ก็ออกซะอะไรประมาณนั้นเนาะ วิธีนี้ก็คือให้ดูแท่งเทียนที่มันปิด2เส้นหรือ slope trend line ตัดกันก็ พิจารณา exit ซะนะครับออกทำกำไร อันนี้การเทรด buy ไม่ยากเนาะสำหรับมือใหม่ตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ตัวนี้ตัดกันปุ๊บนะตัวนี้มันตัดกันตรงนี้ตัดกันประมาณแท่งนี้เห็นไหมครับ เลขหนึ่งตัดกันประมาณแท่งนี้เนี่ย นะครับ อาศัยก็คือเส้นมันตัดกันแล้วก็เข้าแล้วก็ออกก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับก็จะประมาณตรงนี้อันนี้ buy เนาะ ทีนี้ไปดู sell กันบ้าง นะครับ sell เนี่ยก็ไม่ยาก นะครับ sell เนี่ยก็ไม่ยาก ผมขอดูตัวชัดๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าการดู sell เนี่ยมันจะ มี เอาตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะเนี่ยผมจะเข้าตรงนี้มาตรงนี้เนาะ นะครับ1หา slope direction line มันตัดกันแต่กับตรงนี้ ถ้าเราจะเห็นประมาณแท่งนี้ โอเคนะครับ แท่งนี้เป็นแท่ง set up นะครับตัวนี้เนาะแท่งนี้เป็นแท่ง set up แท่งนี้ มาดูด้านล่าง เห็นไหมครับ ด้านล่าง ตัดกันไหมตัดกันนะครับ ตัดกันแล้ว เพราะนั้นด้านล่างได้ ด้านบนได้ เพราะนั้นเข้าแท่งนี้SL อยู่ตรงไหนไม่ต้องถึงตรงนี้นะ SL เอาอยู่ประมาณแท่งเขียวแท่งนี้ก็ได้นะครับ อย่าให้มันสูงมากนะครับ พอเข้าตรงนี้เราก็ลากยาวมา ถามว่าออกตรงไหน ออกตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ออกตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย แท่งที่มันให้ buy ด้านล่างเห็นไหมมันออกตรงนี้ก็ได้ หรือจะออกตรงนี้ก็ได้ แท่งที่มันปิดอยู่เหนือ เส้น 2 เส้น slope direction line 2เส้นก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ในการเข้า sell ทีนี้รายละเอียดยิบย่อย บางท่านบอกว่าตัวเนี้ยเข้าได้ไหมไอ้อย่างเงี้ย เข้าได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะชัวร์กว่า เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะชัวร์กว่า แบบนี้แบบไหน มีตัวเลขตัวใหญ่ 3 ใหญ่กับ 1 เล็กอะไรประมาณนี้ ถ้าถามว่าแบบนี้เข้าได้ไหม แบบนี้สีแดงเข้า buy หรือ sell ครับ เข้า buy อย่าลืมนะครับ แดงเข้า buy ฟ้าเข้า sell ถ้าตัวเล็กๆนะจำไว้นะตัวเล็ก แดงเข้า buy ฟ้าเข้า sell นะครับ ถ้าจะเข้าก็ตัดกันเข้าตรงนี้ เนี่ย ประมาณตรงนี้ แล้วก็ออกตรงไหนครับ ออกประมาณแท่งนี้นะครับ วิธีการออกดูอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า buy ขึ้นเลข1แสดงว่ามันเป็นเริ่มต้นเทรนด์ ถ้าขึ้นเลข2แสดงว่าอาจจะเป็นท้ายเทรนด์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็มีการลง ก็ตั้ง trailing stop ไว้ก็ดีนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตเนาะ ถามว่าไอ้ตัวที่มันตัดแล้วมันไม่ลงมันไม่ขึ้นมีไหมมีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับช่วงนี้ Sideway เนี่ยเรางดเทรด sideway เราดูยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ดู 1 เส้น slope direction line เนี่ยมันจะไม่ชันประมาณ 45 องศาเห็นไหมครับ ถ้าไอ้ที่มันขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหมมันจะอยู่ประมาณ 45 องศา แต่ถ้าไอ้พวกเนี้ยเนี่ยที่มันเป็น sideway เนี่ยมันไม่อยู่ 45 องศานะครับ มันจะอยู่ประมาณแนวเนี้ยเนี่ยแนวเอียงๆลาดๆไม่ได้ 45 องศานะครับ คือ slope มันไม่ได้ เพราะนั้นช่วงนี้ห้ามเทรด หรือถ้าท่านจะกรองเทรดพวกนี้ออก ก็เอาตรงนี้มาก็ได้นะครับ เอาตัว Bollinger Band มากรองก็ได้นะครับ จะได้เห็นเทรนด์ชัดเจนดีดูนะครับ ตัวนี้เป็น Bollinger Band อ่ะ เห็นไหมฮะ ช่วงเนี้ย ช่วงที่ผมบอกเนี่ย Bollinger Band มันจะบีบเข้า เห็นไหมครับ เนี่ย sideway เป็น sideway อันนี้งดเทรด ไม่เทรดนะครับ ถ้าใครจะใช้ Bollinger Band ก็สามารถใช้ได้เป็นตัวกรองเนาะครับ อันนี้ก็เป็น indicator ตัวหนึ่งที่น่าสนเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้บอกอะไรครับ sell มันก็ sell จริงๆ แต่ทีนี้ขึ้น 1 ตัดขึ้น มันก็ตัดขึ้นจริงๆ ก็ buy ต่อก็ได้ อันนี้ sell ก็ sell ลงมานะครับ อันนี้ได้ยาวเลยจนถึงนู่นเลย เพราะว่า 1 2 อันนี้น่าจะเป็นปลายแล้วก็ลงมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ buy เห็นไหมฮะ อันนี้น่าใช้นะลองไปใช้ดูเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้ประเภท indicator นะครับครับนี่ก็เป็นระบบเทรดอีกระบบหนึ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้มี TCCI แล้วก็ 3Rule Macd นะครับลองไปใช้ดูสำหรับมือใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ